สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับสู่ไอแลนด์ไม่ใช่ ก็อยู่กับผมช็อกบอลกับเกม Poke Saga นะครับ วันนี้จะมาให้ดูความซวยนะครับ ความซวยของช็อกบอลนะครับ ผมซวยมากนะครับซวยแบบซวยจัดๆนะครับซวยซ้ำซวยซ้อนนะครับ ไม่รู้ว่าจะซวยถึงไหนนะครับ คือ ความที่ผมอยากจะทำร่าง master นะอยากจะทำคลิปร่าง master ใช่ไหมเนี่ยมันก็มากองอยู่เนี้ยเนี่ยสองตัวเนี้ยไม่ได้ทำสักทีนะครับ ได้ชิปมาจน เออหลายเดือนแล้วไม่ทำสักทีนะครับ ตัวนี้ก็กำลังรอทำอยู่คาดว่าอีกสองสามเดือนก็น่าจะได้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับคิดว่าถ้ากิจกรรมมารอบหน้าก็คิดว่าน่าจะได้เพราะว่าผมมีฟักทองไหนดูกันเท่าไหร่วะ ลืมแล้วเท่าไหร่เท่าไหร่ ลืมแล้วเดี๋ยวดูกันเดี๋ยวดูกัน สามร้อยแปดคิดว่าพอแล้วครับสำหรับแลกสติกเกอร์ master ของยักษ์เขียวในรอบต่อไปถ้ามันมาเนี่ยพอแล้วนะครับผมเออนะฮะแล้วก็มีเหรียญแปดไม่ซื้อด้วย อันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้คืออะไรเพิ่งเห็น การ์ดคุณสมบัติ อ่า item ด่านทีมบทอ่าเซตคุณเซตเซตทุยเซตความฝันอะไรวะช่างมันละกันนะครับ เดี๋ยวคนดูจะถามว่าเฮ้ยพี่สวยอะไร นี่ไง กูรีอีกแล้วคือความที่เราแบบ อยากจะทำร่าง master คนดูไง นะครับอย่างรอบที่แล้วนะผมก็ไม่เจอนะสำหรับเลจีการ์ดกับเคซิเลียร่าง master เอ้ยร่างแฟดร่างแฟดไม่ใช่ร่าง master ร่างแฟดนะครับที่มาให้แลกผมไม่เจอเหมือนกันนะครับเพราะว่าเมื่อรอบที่แล้วผมกดแลกไปใช่ไหมรอบที่แล้วกดแลกไปก็เลยไม่เจอนะครับเออนี่คือความซวยนะครับแล้วก็พอวันศุกร์ที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ยรีใช่ไหมก็ไม่เจอนะครับผมก็เลยเพชรที่มีอยู่ กดรีนะครับรีไปสิบรอบดูตอนแรกมันจะขึ้นว่า ห้าสิบนะครับตอนนี้สี่สิบก็คือรีไปสิบรอบผมก็ใช้ไปปี ไม่แน่ใจนะรอบแรกมันใช้สองร้อยอ่ะผมไม่แน่ใจเหมือนกันมันใช้ไปเท่าไหร่นะครับไม่ได้นับด้วยแต่ใช้ไปสิบรอบอ่ะชัวร์ๆนะครับรีไปเจอยักษ์เขียวนะครับสำหรับยักษ์เขียวร่างนี้แต่ไม่ใช่ตอนนี้นะคือรีไปก่อนแล้วนู่นแล้วเจอนะครับอ่าแล้วรีไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆคิดดูดิแม้แต่เซราล่า แล้วก็คิวเลม นี่เคซิเลีย เลจีกัสไม่โผล่ คือดวงคือดวงสวยสวยจัดเลย สวยซ้ำสวยซ้อนเลยแล้วพอวันต่อมาอะไรมารู้ไหมวงล้อฟักทองแล้วผมต้องแบบว่าหาเพชรสุ่มแบบ นั่งหาเพชรสุ่มนั่งเก็บเพชรสุ่มนะครับคือใช้เพชรไปอ่ะเหลือหน่อยเดียวเองอ่ะเหลือ สามพัน มั้งนะครับคือสุ่มไปในก่อนหน้านี้นะไม่ใช่รอบนี้นะก่อนนี้สุ่มไปเหลือ สามพัน ใช่ไหมสุ่มไปแล้วแล้วก็ลงวุ่นวายแล้วก็เก็บของนิดหน่อยแล้วก็อ่ะสุ่มได้จนครบอ่ะเพชร ห้าพัน แล้วก็เพชรหมด แล้วก็ผ่านมาจนถึงวันนี้นะครับเอาก่อนถึงหน้านี้ดีกว่าเมื่อวานเมื่อวานเมื่อวานก่อนที่ระบบพาร์ทจะหายไปนะครับตอนนี้ไม่มีระบบพาร์ทอยู่ข้างหน้านะเออนะครับผมใช้เพชรที่มีอยู่ทำรู้ไหมซื้อพาร์ทครับผมให้ถึงเวลห้าสิบเพื่อเอาฟักทองนะครับตอนนี้ฟักทองเลยเป็นสามร้อยแปดนะครับแล้ววันนี้ผมก็สุ่มไปสองรอบดูเพชรผม เพชรผมมีแค่นี้ท่านผู้ชม อ่ะสุ่มได้อีกรอบหนึ่ง ร้อยสิบ ได้ไปสิบนะครับ คือผมซวยมากนะครับ ถ้าผมรู้ว่ากงล้อฟักทองมา ผมคงไม่เอาเพชรไปรีหาไอ้นี่หรอก โคตรเสียดาย แต่ว่าในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดี ผมได้ร่างแฝดยักษ์เขียวมาแล้วนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ ตอนนี้พลังยักษ์เขียวหกล้านแล้ว พลังเริ่มมาใกล้กันแล้วนะครับ แต่ยากุซ่าแปดล้านแล้ว <laughs> ไปไกลกว่าชาวบ้านชาวช่องเขา ตอนเนี้ยหกล้านห้ากับหกล้านหนึ่งนะครับ ผมกำลังคิดว่าผมก็ไม่น่าจะยัดอะไรเพิ่มแล้วสำหรับตัวนี้นะครับ เหลือแต่ทำ disc skill แล้วก็อัพเนี่ยแหละ อัพ skill ให้เป็นสีรุ้งนะครับ แต่ว่ายังอัพไม่ได้เพราะว่าผมอยากจะใส่ให้เต็มทุกช่องก่อนนะครับ อย่างโอโอเนี่ยก็ยังไม่เต็มนะครับ ผมรอมี disc skill เยอะๆก่อนนะค่อยว่ากันสำหรับการเรียงนะครับ มันยังไม่พอนะครับสำหรับการเรียงใหม่นะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะต้องทับกันมั่วซั่วแน่นอนนะครับ ผมก็เลยต้องรอให้มีเยอะก่อนนะครับ แล้วก็ถ้ากิจกรรมอ่าคืนของมา ก็ไม่รู้จะต้องทำยังไงวะคนดูจริงๆ ไม่รู้จะต้องทำยังไงวะ คือเพชรมันก็ไม่มีของคืนก็ไม่มีตอนนี้คือของจนมากของที่ดองก็คือจนแบบจนมากนะครับ จนแบบจนสัสๆเลยอ่ะ เออนะฮะ ก็ในเดือนนี้นะครับ เดือนกุมภานะครับผม เดือนแห่งความรัก ไม่มีแฟนสิเอ้ยไม่เกี่ยวไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ไม่ไม่เกี่ยวอะไรเกมเลยนะครับ เราจะได้ทำทีมบินแบบ full team จริงๆแล้วนะครับผมนะฮะก็หวังว่ากิจกรรมจะมาไวๆเพราะว่าผมก็อยากจะได้เต็มแก่เพราะว่ามันเก่งมากนะครับ เก่งมากนะครับผมเออเก่งมากนะครับ ก็รอดูต่อไปนะครับว่าจะได้ไหมเฮ้ยก่อนจะจบคลิปกันริบบิ้นปื๊ดไม่ได้เลย มีสองอันริบบิ้นปื๊ดโอเคเจ๋งโอเคงั้นก็คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันเนาะมาบอกความซวยนั่นแหละแล้วดูดิผมเหลือต้องเจ็ดรอบแล้วโคตรเสียดายผมไม่มีเพชรไปต่อแล้วอะเสียดายมากอะนะครับผมต่อไปนี้ผมจะไม่รีแล้วผมจะไม่รีแล้วผมจะไม่รีแล้วนะครับสำหรับไอ้เหรียญแฟตนะมาก็มาไม่มาก็ไม่เอาแล้วนะครับตอนนี้ผม standby อ่าเหรียญไว้สี่ร้อยยี่สิบสี่นี่แหละนะเดี๋ยวค่อยมานั่งเก็บตอนโอเคก็คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันเนาะนะครับก็ไม่มีอะไรมากครับมานั่งอัปเกรดความโง่ความโชคร้ายความโง่ช็อกบอลให้ดูนะครับผมแค่นี้แหละโอเคไปแล้วบ๊ายบาย